สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ทัวร์ลง พี่ชายหนุ่มกะลา แรงเวอร์ พี่ชายหนุ่มกะลา ไม่จบ โพสต์แซะจูน ทำชาวโซเชียล เดือดแทน ก่อนหน้านี้เคยมีประเด็นที่พี่ชายหนุ่มกะลา คอมเมนต์แซะจูนเพ็ญชุลี กลายเป็นเรื่องราวที่ถูกพูดถึงอย่างมาก และเรียกได้ว่าทัวร์ลงพี่ชายของหนุ่มจำนวนมากเลยเลยครับ ล่าสุดชาวโซเชียลพากันแชร์อีกครั้งกับโพสต์ของพี่ชายหนุ่มที่แชร์โพสต์แก้ข่าวว่า หนุ่มกะลายังมีคนจ้างงานปกติ ไม่ได้โดนยกเลิกคิวงานตามที่เมาส์กันแต่อย่างใด โดยพี่ชายได้ระบุข้อความเพิ่มเติมว่า ขอบคุณครับที่รักในผลงานไม่ใช่รักเมียศิลปิน เพราะเมียไม่ได้มีเพลงให้ฟังนะ ท่ามกลางชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ทัวร์ลงพี่ชายกระหน่ำแม้กระทั่งเพจดังอีกี้ขยี้ข่าวได้โพสต์บอกว่า ร้องเพลงให้พวกเราฟังไม่ใช่บุญคุณไม่ต้องโหนนะคะ แล้วพี่ชายกับคนรอบข้างศิลปินไม่มีแฟนคลับนะคะ ไม่ต้องดิ้นเหมือนกระบือโดนน้ำร้อนค่ะ นิสัยแซะผู้หญิงแซะผู้อื่น ท็อปฟอร์มตลอดเวลา ก็ไม่ใช่นิสัยของผู้ชายนะคะนะคะนะคะลูกผู้ชายตัวแซะพี่ชายกะลา ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ